กลับเข้าสู่ช่วงเจาะประเด็นค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มีการเปิดเผยถึงตัวเลขของการส่งออก แล้วก็มีการประเมินนะคะว่าการส่งออกทั้งปีนี้มีโอกาสที่จะติดลบถึง 3% ด้วยกัน แต่ว่าสถานการณ์การส่งออกของข้าวไทยนะคะ จะเป็นไปตามการส่งออกของภาพรวมภายในประเทศหรือเปล่านะคะ เราจะไปสัมภาษณ์จากคุณเจริญ เหล่าธรรมทัศน์ นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึง แม้ว่าภาพรวมของการส่งออกภายในประเทศปีนี้มีโอกาสที่จะติดลบสูงอยู่เหมือนกัน ทางเรื่องของสถานการณ์ของการส่งออกข้าวไทยนะคะ จะติดลบหรือว่าจะเป็นในแนวโน้มทิศทางเดียวกับการส่งออกในภาพรวมของประเทศหรือเปล่าคะ
ก็ <coughs> เราก็คิดว่าส่งออกปีนี้ ครึ่งปีแรกเนี่ยนะฮะเราก็ส่งออกได้ประมาณ 4.6 ล้านตัน ซึ่งก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็ น้อยลงมาประมาณ 4% นะครับแต่ การส่งออกข้าวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาส่งออกมากในระยะ quarter สุดท้ายของปีนะฮะ ฉะนั้นก็ เราเชื่อว่าอย่างน้อยก็น่าจะส่งออกได้ประมาณ 9.5 ล้านตันนะฮะซึ่ง ก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็แน่นอนว่าก็ต้องน้อยกว่านะครับ
มองว่าในช่วงครึ่งปีหลังที่มีโอกาสส่งข้าวได้มากกว่าครึ่งปีแรกตรงนี้ค่ะ มีปัจจัยอะไรมาสนับสนุนคะ
ก็โดย <coughs> การค้าทั่วไปเนี่ยคือใกล้ๆ quarter สุดท้ายเนี่ยจะมีความต้องการมากขึ้นนะครับก็ มี คือข้าวใหม่ก็ออกมาสู่ตลาดใช่ไหมฮะเราก็จะเกี่ยวข้าวนาปีกัน <coughs> แล้วก็ความต้องการของตลาดโลกเนี่ย ก็ส่วนมากจะ pick up ในสิ้นปีเพราะว่ามีเทศกาล คริสต์มาสนะฮะตรุษจีนนะฮะปีใหม่ซึ่งความต้องการข้าวเนี่ยจะมากขึ้นในช่วงนั้นนะครับ
ซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะในปีนี้เองถึงแม้ว่าในช่วง 6 เดือนแรกนะคะมีการประเมินว่าสถานการณ์ของการส่งออกข้าวไทยนั้นก็เป็นครองอันดับหนึ่งแล้ว คาดว่าทั้งปีก็จะสามารถครองอันดับหนึ่งสามารถครองแชมป์ในเรื่องของการส่งออกข้าวไทยได้ไหมคะ
ครับ ก็คิดว่าน่าจะได้นะเพราะตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเราส่งออกน้อยลงเอง <coughs> นะเวียดนามเนี่ย <coughs> 6 เดือนแรกก็ส่งออกน้อยไปเกือบ 20% นะ 15-20% นะครับแล้วก็ ถ้ามันยังเป็นไปลักษณะนี้ สิ้นปีเรายังไงเราก็ครอง ที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ไม่น่ามีปัญหาครับ
ประเมินเกี่ยวกับ สถานการณ์ของ demand แล้วก็ supply ของราคาข้าวในประเทศอย่างไรบ้างคะในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ค่ะ
ก็ คือก็ต้องเข้าใจนะฮะปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยที่ว่าความต้องการมันน้อยลงเนี่ยมันเกิดขึ้นทั่วโลกหนึ่งก็คือเศรษฐกิจของโลกไม่ดีนะครับความต้องการเนี่ยก็น้อยลงสองประเทศที่ เป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ของเรา ในหลายๆประเทศโดยเฉพาะทางแอฟริกานะ ผมยกตัวอย่างเช่นไนจีเรียเนี่ย ซึ่งเขาส่งออกน้ำมันเป็นหลักนะรายได้แต่คราวนี้น้ำมันเนี่ยราคายิ่งมายิ่งตกต่ำนะครับก็ทราบที่เรารู้กันก็วันนี้ก็เหลือประมาณ45เหรียญต่อบาร์เรล นะฮะจาก100เหรียญ นะเพราะฉะนั้นกำลังซื้อเนี่ย ในภูมิภาคนี้น้อยลงไปเยอะ ครับแล้วการซื้อขายเนี่ยก็ใช้ยูโรก็อ่อนตัวนะครับต้นปีประมาณ 1.12 US ดอลลาร์ต่อ1ยูโรตอนนี้มันก็เหลือประมาณ ใกล้ๆ1เข้าไปทุกทีแล้วนะเพราะกำลังซื้อมันก็ถดถอยไปเยอะเพราะฉะนั้นการ ความต้องการมันแน่นอนนะฮะเมื่อ มันไม่มีตังค์นะฮะมันก็ซื้ออะไรมันก็น้อยลงนะปัญหามันเกิดขึ้นทั่วโลกนะฮะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับ
เพราะฉะนั้น
ส่วนในผลผลิตเราเนี่ยก็ ข้าวนาปีก็อาจจะน้อยลงเพราะว่า ช่วงก่อนมีปัญหาเรื่องภัยแล้งนะฮะแล้วเราก็คงจะต้อง การเพาะปลูกเนี่ยอาจจะล่าช้าไปนะฮะแต่ ทั้งนี้เราก็ยังมีสต็อกอยู่ในมือนะอีกเยอะนะฮะซึ่งก็เพียงพอแต่ความต้องการตลาดแน่นะก็อาจจะเป็นโอกาสนะครับคือถ้านาปีเราน้อยนะครับเราก็สามารถระบายข้าวใน คลังออกมา ได้เร็วขึ้นนะฮะเอามาใช้ได้เยอะขึ้นนะครับ
ก็ยังมีการประเมินว่าสต็อกในข้าวที่ยังมีอยู่สามารถทดแทนกับปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นได้นะคะ
ครับแน่นอนฮะถ้าไม่มีสต็อกข้าวตัวนี้ตอนนี้ราคาข้าวก็ต้องสูงกว่านี้ครับ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะในช่วงสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดประมูลข้าวล็อตใหม่กันด้วยตรงนี้มีการประเมินสถานการณ์ตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ ช่วงจังหวะก็ผมก็คิดว่าก็เป็นจังหวะที่ดีนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยก็คือเมื่อข้าวนาปีเราน้อยนะฮะการ เพาะปลูกอะไรน้อยลงเนี่ยก็ เอาส่วนนี้มาชดเชยอย่างที่ผมบอกนะฮะก็ ประเทศไทยเนี่ยทานข้าวเก่านะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยเอามาขายในประเทศได้ครับ
ค่ะซึ่งนอกจากประเด็นต่างๆนะคะถ้าเทียบกับการส่งออกข้าวของไทยเมื่อเทียบกับทางประเทศภูมิภาคหรือว่าเทียบกับตลาดโลกณปัจจุบันสถานการณ์ของการส่งออกข้าวไทยเป็นอย่างไรบ้างคะ
เราก็ยังอย่างที่ผมเมื่อกี้เพิ่งบอกนะถ้าเทียบกับเวียดนามเราก็ยัง ลดลงเนี่ยน้อยกว่าเวียดนามนะเวียดนามเนี่ยลดไปเกือบ 20% นะเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าข้าวราคาข้าวเวียดนามเนี่ย ยังไงก็ยังถูกกว่าข้าวไทยนะฮะ ผมยกตัวอย่างตอนนี้ข้าว 5% ของเวียดนามเนี่ยวันนี้ขายอยู่ประมาณ 335 ถึง 345 เหรียญ FOB ต่อตัน แต่ข้าวไทยต้องขายประมาณ 365 ถึง 370 นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นจากราคาเราก็รู้ว่า supply ในตลาดเนี่ยมีเยอะ นะครับมัน นอกจากข้าวสดของเขาเองนะฮะที่เขาตอนนี้เขาก็เกี่ยวข้าวนาปังนะที่เวียดนามนะก็จำนวนก็มีไม่น้อย แล้วก็เนี่ยก็มีสต็อกของเราอีกที่อยู่ในมือเนี่ยมันคือ supply ในโลกเนี่ยมันของข้าวเนี่ย มันมากกว่าความต้องการเยอะครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ทางคุณเจริญนั้นได้ประเมินเกี่ยวกับการมองยุทธศาสตร์ของข้าวไทยนะคะจะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของการส่งออกแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ข้าวอย่างไรบ้างอะค่ะ
ก็ เราต้องตั้งยุทธศาสตร์อยู่แล้วนะครับเพราะในนี้ผมพูดอะไรข้าวไทยเนี่ยตั้ง เราทำกันมาหลายสิบปีเนี่ยไม่เคยมียุทธศาสตร์ระยะยาวเลยว่าเราจะทำไงกับ อุตสาหกรรมนี้นะฮะ ในอดีตเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีคู่แข่งนะครับ23 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ ให้ตลาดทำงานเต็มที่นะครับ เราปลูกเท่าไหร่เราก็ส่งออกนะเราก็ไม่มีปัญหามากเพราะเราไม่มีการแข่งขันแต่ปัจจุบันเรามีแข่งขันจากเวียดนามมีแข่งขันจากเขมรพม่านะฮะที่กำลัง เป็นดาวรุ่งดวงใหม่เนี่ยถึงเวลาแล้วที่ทั้ง รัฐบาลเนี่ยจะต้องมาประเมินนะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะทำไงกับอุตสาหกรรมข้าวนะเราจะปลูกข้าวเท่าไหร่เราจะปลูกข้าว ชนิดไหนนะครับเราจะ added value สินค้าเรายังไงนะพวกนี้มันต้องมียุทธศาสตร์นะฮะต้องมี planning นะฮะซึ่งอันเนี้ยคือเราต้องรีบทำกันนะฮะครับ
ค่ะได้ค่ะทางรายการต้องขอบคุณทางคุณเจริญมากนะคะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของการส่งออกข้าวไทยในปีนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ